สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่มีเกมน่ารักน่ารักสนุกสนุกมาแนะนำให้น้องๆรู้จักกันค่ะ นั่นก็คือเกม Toca Life World เกมโลกเสมือนเสริมสร้างจินตนาการ พร้อมกับการผจญภัยไปในสถานที่แปลกๆใหม่ๆ มีกิจกรรมมากมายให้เลือกเล่น ไม่ว่าจะกิน จะนอน ช้อปปิ้ง ดำน้ำดูปะการัง ทำได้หมด ไม่ใช่เท่านี้นะ พี่ขอบอกไว้เลยนะคะว่าเกมนี้มีความลับเยอะมาก คือเราสามารถนำไอเทมสิ่งของชิ้นนั้นชิ้นนี้เอามาถือในมือใช่ไหมคะ แล้วก็ไปที่เมืองต่างๆ เสร็จแล้วก็ปิ้ง ได้เป็นไอเทมลับสุดยอด สุดยอดมากๆเลยใช่ไหมคะ แถมน้องๆยังสามารถสร้างตัวละครตัวของเราเองได้ด้วย จะเลือกเป็นเด็ก คนแก่ จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เปลี่ยนทรงผม สีผม ปรับเปลี่ยนหน้าตาได้ตามแบบที่น้องๆชอบได้เลย ชุดก็มีให้เลือกเยอะแยะ แถมภายในเกมนะคะ เรายังจะเจอชุดสวยๆ แปลกๆ แฟนซีแฟนซี ให้ได้ลองเล่น ให้ได้ลองใส่ เยอะแยะไปหมด สำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้โหลดเกมนะคะ ขั้นตอนง่ายมากๆ น้องๆไปที่ App Store หรือ Play Store ในมือถือ iPad หรือแท็บเล็ตของน้องๆ เสร็จแล้วพิมพ์คำว่า Toca Life World เจอแล้วก็กดโหลดโลดเลยค่ะ แล้วเราไปผจญภัยค้นหาความลับสนุกๆไปด้วยกัน พอน้องๆเข้าไปในเกมครั้งแรกนะคะ เราจะมาโผล่อยู่ในบ้านของเด็กหญิงผมสีฟ้าคนนี้ค่ะ น้องคนนี้เขามีชื่อว่าริต้า ริต้าเป็นตัวละครหลักของเกมนี้ และนอกจากริต้าแล้วยังมีอีก3เพื่อนซี้ของริต้าที่เป็นตัวละครหลัก น้องๆอยากรู้ไหมคะว่าเขาเหล่านั้นเป็นใคร ชื่ออะไรกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วรอติดตามชมคลิปต่อไปกันนะคะ เอาละค่ะ รู้จักตัวละครหลักกันไปพอหอมปากหอมคอกันแล้ว เรามาสร้างตัวละครของเราเองกันบ้างดีกว่า ให้น้องๆกลับไปที่หน้าหลักก่อนนะคะ เสร็จแล้วกดตรงนี้ค่ะ กดเพิ่มตัวละคร น้องๆอยากเป็นเด็ก เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้หญิงผู้ชาย เปลี่ยนสีผิวสีผม เปลี่ยนหน้าตาได้ตามแบบที่น้องๆชอบได้เลย ชุดก็มีให้เลือกเยอะแยะ พอน้องๆพอใจแล้วก็กดตรงนี้นะคะ ทะดาม เย่ได้ตัวละครของเราแล้ว เสร็จแล้วเราไปสำรวจเมืองกัน เมืองที่เราโหลดมาครั้งแรกนะคะ จะเรียกว่าเมืองบ๊อบซิตี้ แต่นอกจากบ๊อบซิตี้แล้วยังมีอีกหลากหลายเมืองให้น้องๆซื้อเพิ่มได้ แต่คลิปในวันนี้พี่จะพาน้องๆมาสำรวจบ๊อบซิตี้กันคร่าวๆค่ะ เริ่มจากที่ไหนดีนะ เริ่มจากที่นี่ก่อนละกัน ร้านขายของ ในนี้ก็จะมีข้าวของเครื่องใช้ ของเล่น สัตว์เลี้ยงอาหารให้เลือกช้อปปิ้งได้ตามใจ โรงละคร สามารถเปลี่ยนฉากได้ด้วยนะ มีชุดแฟนซีแปลกๆเพียบเลยค่ะ สถานที่ต่อไปร้านอาหาร มีร้านอาหารหลากหลายประเภท พาเพื่อนๆมานั่งชิลตรงนี้ได้นะ ต่อไปร้านทำผม น้องๆสามารถนำตัวละครอื่นๆมาเปลี่ยนลุค เปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนสีผมก็ยังได้ ร้านตัดชุด ที่นี่มีชุดน่ารักน่ารัก มีกระเป๋า แว่นตา ให้เลือกช้อปปิ้ง สถานที่ต่อไปไปรษณีย์ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะทุกๆวันศุกร์เกม Toca Life World เขาจะส่งของขวัญมาให้เรา ย้ำนะคะว่าทุกๆวันศุกร์ อย่าลืมเข้าไปกดกันนะ บางทีก็จะมีของขวัญตามเทศกาลต่างๆ สถานที่สุดท้าย สถานที่นี้สำคัญมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่พี่ชอบมากที่สุด นั่นก็คือโกดังแมวเหมียว มีชุดไอเทมแปลกๆน่ารักน่ารักเยอะมาก มีชุดราชาสล็อตด้วยนะ แถมยังเป็นสถานที่ที่กุมความลับไว้เยอะที่สุด ที่โกดังแมวเหมียวก็จะมีตัวครัมเป็ตหรือเจ้าตัวเล็กปุ๊กปิ๊กน่ารัก ตัวนี้ นอกจากนี้เรายังสามารถนำไอเทมต่างๆ มารวมร่างกันเป็นเจ้าตัวครัมเป็ตณที่แห่งนี้ค่ะ ทำยังไงนะหรอ รอชมคลิปต่อไปนะคะ พี่จะมาบอกวิธีขั้นตอนละเอียดยิบเลยค่ะ นอกจากนี้เรายังสร้างบ้านของเราเองได้ด้วยนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่ง สามารถแต่งบ้านได้ตามใจเราเลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับเกมนี้ น่ารักน่าเล่นมากๆเลยใช่ไหมล่ะ โหลดมาเล่นด้วยกันเยอะๆนะคะ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วมาลุ้นกันว่าคลิปหน้าพี่จะแนะนำตัวละครตัวไหน หรือมาเปิดเผยความลับอะไรของเกมนี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย